ค่ะวิธีที่จะพับนะคะ ก็จะใช้ผ้าขนหนูนะคะ แบบยาว ก็พับครึ่งก่อนนะคะ พับครึ่ง นี่นะคะ พับครึ่งมาแบบนี้แล้ว ก็พับอีกหนึ่งครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้ ปึ๊บ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเช็ดได้ 16 ครั้ง 16 ครั้งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ติ๊กติ๊กติ๊กให้ดูก่อนนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นหน้าแรกหน้าที่1นะคะ สีแดง ตรงนี้ค่ะ ก็จะเริ่มจากหน้านี้นะคะ มาร์กไว้แล้วใช่ไหมคะ สีแดง อันนี้ก็คือผ้าด้านที่สะอาดนะคะ ด้านที่1ด้านที่2เราก็ใช้นะคะ เช็ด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 ไปพอสกปรกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ กลับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ก็เป็นด้านที่3 4นี่ค่ะ แล้วก็กลับแบบนี้ 5 6นะคะ นี่ค่ะ 7 8ค่ะ นี่ค่ะ 9 10นี่ค่ะ 11 12 13 14นี่ค่ะ 15 16นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะกลับมาหน้าเดิมแล้วนี่ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเราก็จะเช็ดอย่างนี้ค่ะ เรื่อยๆ มีผ้าที่สะอาดถึง 16 ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องไปบิดบ่อยๆค่ะ เป็นเทคนิคดีๆนะคะ พอดีได้มาจากโปรที่เขาทำความสะอาดนะคะ ได้แบ่งความรู้มาค่ะ แล้วก็ได้แบ่งความรู้มากับเพื่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดเนี่ย ผ้าจะเปียกไปแล้วก็จะมีรอยน้ำใช่ไหมคะ ก็จะให้ใช้ผ้าเปียก1ผืน แล้วก็ผ้าแห้ง1ผืนนะคะ เอามารวมกันแล้วก็บิด นะคะ ผ้าผืนนั้นก็จะได้ความชื้นที่พอดีเหมาะกับการทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก็ฝากเทคนิค เล็กๆน้อยๆไว้ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> อะไรคะ อะไรคะโนอาจัง อะไรคะ ว้าย โนอาจัง